สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าจ้ะ อากาศแห้งแล้งเลยมารดต้นไม้จ้ะ เดี๋ยวมาทักทายพี่น้องนิดหนึ่ง <laughs> ทักทาย ไม่ว่างเลยพี่น้องทำงานสวน กลับมาจากเที่ยวก็ทำงานสวนจ้ะ เนี่ยปกติต้นไอ้ดอกคำมั่นสัญญานี่เนาะดอกซ่อนกลิ่นฝรั่งเนี่ย ฉันจะไม่รดน้ำมันเด้ ที่นี่ มันแล้งหลายพี่น้อง ปีไหนที่ฉันไม่รดน้ำเห็นไหมฉันจะไม่ได้ดูดอกมันเลยจ้ะ เนาะ ปีนี้ฉันก็เลยรดน้ำไว้เห็นไหม ได้หลายหลายนะ ก็ เอาไปให้เพื่อนมั่งเอาไปสุสานมั่งพี่น้องตัดเนาะ ฉันไปซื้อมาเพิ่มอยู่เรื่อยแล้วก็นี่ก็เลยหลายด้วย ปกติปลูกแค่สองแถวเอาไปสุสานเนาะ หลายสีนู่นน่ะ ดูไหม เดี๋ยวพาดูอีกรอบเพราะว่าที่เคยทำไว้มัน ที่เคยทำคลิปไว้มันดู HD ไม่ได้เนาะฉันทำไม่ดีแล้วก็ลวงตั้งเดี๋ยวฉันจะมาทำใหม่จ้ะ เดี๋ยวรดน้ำก่อนเนาะ รดน้ำก่อนจะถ่ายแยกจ้ะ ตรงนี้ลุงขุดมันฝรั่งเดี๋ยวลุงก็ เนี่ยฉันก็เลยปลูกผักชีกับ ผักชีลาวผักชีไทยเนาะจะงอกหรือเปล่า2 วันแหละเพราะว่ามันแรงหลายเนาะ ข้าวโพดยังกระเด้งเลยพี่น้อง หรือว่าไอ้ หอมฝรั่ง ใบน้อยหน่อยแรงหลาย <laughs> แรงหลาย เนาะ หรือว่าดอก คำมั่นสัญญาฉันมันหลายเกินฉันเลยได้มาปลูกตรงนี้อีกนู่นฝั่งนู่นด้วยนี่ ติดกระลัว <laughs> สวยเนาะสีขาวเนาะฉันซื้อสีขาวมาถุงหนึ่งไงมันเลยหลายซื้อมาเพิ่มเนาะ นี่ดอกแปลกพี่น้อง นี่ก็ใหม่เหมือนกันซื้อใหม่นี่มีดอกนี่ นี่มันหันหน้านี้ค่ะนี่ สีใหม่นี่ ดอกแบบใหม่เดี๋ยวฉันจะมาถ่ายให้ดูดอกนึงเนาะ จะลบอันเก่าทิ้ง โอ้ทำไมจะลดถึงแล้วเนี่ย ไม่อยากเข้าไปพี่น้อง กลิ่นไม่ค่อยดี <laughs> ก็เหยียบขี้แมวไม่คงไม่มีดอกขี้แมวโอลิติดปิดให้ไปหมดบ้านแล้วไม่ให้แมวเข้ามา กุหลาบหมดดอกแล้ว นี่ดู ดอกไอ้ ทานตะวัน ดกดกพี่น้อง เนี่ยดอกนั้นเท่าจานเลยนะ เดี๋ยวเก็บเม็ดเนาะ ปีนี้อยู่บ้านไม่มีใครเอาทิ้งปีที่แล้วพ่อคุณ แม่บ้านตัดทิ้งค่ะนี่ กว่าจะไม่มีแนวเนาะแต่มันร่วงอยู่พี่น้องมันร่วง อยู่ของ2 ปีที่แล้วเนาะฉันมีอยู่ มีไม่หลายดอก ดูอากาศตอนเช้าพี่น้องนี่8 โมง อากาศเย็นสบายแต่ว่าสายๆเถอะโอ้ยร้อนขนาดสายๆ เดี๋ยวลุงก็ขุดแล้วมันฝรั่งนะพี่น้องเห็นไหมมันแห้งแล้วนะ ต้นไหนแห้งขุดได้จ้ะ จะได้เก็บได้นานๆถ้ามันแห้งเนาะ ถ้าต้นไหนแห้งน่ะ เราก็เก็บ หัวมันไปกินถึง หน้าหนาวเนาะ จะพาดูดอกรักเร่เดี๋ยวพี่น้องแต่ว่าดอกรักเร่ฉันก็ไม่สวยดอกปีนี้ เดี๋ยวพาดูเดี๋ยว วันนี้จะทำให้ เอ๊ะสัก2 คลิป <laughs> บีทรูท บีทรูท ฉันก็ทำคลิปฉันถ่ายเร็วแล้วฉันก็เซตเร็วรูปคลิปวิดีโอเนาะ <laughs> แล้วฉันจะถ่ายสวยๆ เมื่อวาน ก่อน กับเมื่อวาน นี่ฉันทำอันนี้ ตัด ไหลของสตรอเบอรี่ ตัดแต่งเห็นไหมพี่น้อง เอาไหลอันทิ้ง เนาะ ดอกบานชื่นก็สวยเนาะ หลายอยู่นู่น จะถ่ายให้ดู สวยเนาะดอกบานชื่น <laughs> เนี่ย แดดมันร้อนพี่น้องท่าน มาแต่เช้าก็อย่างงี้เดได้ยินเสียงรถเสียงเขาทำงานกันพอตอนเย็นก็ เด็กน้อยมันเล่นเสียงดังถ่ายไม่ได้เนาะ ถ่ายรูปดอกไม้น่ะฉันจะถ่ายแยกนะแบบ แยกดอกไม้อะเนาะว่าดอกอะไรน่ะ นู่นน่ะสวยเนาะ ดอกไม้ ดอก ดอกสำหรับแมลง ถ่ายให้ดูแล้วนู่น ถ่ายเกือบทุกดอก <laughs> ดอกไหนบานถ่ายหมด ดอกไอ้นี่ก็หลายพี่น้องดอกบานเย็นเนี่ยมันงอกเองมันเม็ดร่วง ฉันได้สีเหลืองมาจากไทยอยู่แต่ว่าไม่เห็นเป็นดอกเลยสตรอเบอรี่เป็นลูกนะพันธุ์น่ะมันเป็นลูกตลอดพี่น้องถึงเดือนพฤศจิกาเนี่ยเห็นไหมเป็นดอก แต่ว่ามันหวงไหลอันน่ะ มันมีลูก ตลอดถึงพฤศจิกาเนาะแต่ว่ามันหวงไหล มันไม่มีไหลให้ สงสัยต้องแยกต้น สวยเนาะดอกไอ้ Evening Primrose เขาบานตอนเย็นเนาะตอนตะวันตกดิน ดูข้าวโพดกระเด้งดู <laughs> ดอกดาวเรืองฉันก็แซมไว้ไม่สวยดอก เนาะ แมลงมาแล้ว มาแต่เช้าอะ แมลงมาแต่เช้าเลย <laughs> เม็ดเก็บไม่ทันพี่น้องมัน พอมันแห้งมันก็แตกออกเลยเนาะ จักยังไงกับเพื่อนบ้านฉันถ้าฉันอยู่ในสวนเขาก็ปิดหน้าต่างหนีฉันทุกที่เนาะ โอ้โอ้ <laughs> ดึงสายยางมา ดึงสายยางมาไอ้ มันละต้นไอ้สตรอเบอรี่ ต้นอาร์ติโชกฉันอยู่ตรงนั้นต้นหนึ่งลุงไม่รู้แกตัดยอดมัน ดอกไม้ไอ้ แมลงเนี่ยดีเนาะ ฉันหว่านติดกันโพดมันไปหลายหลายแบบหลายเนี่ยมันซ้อนกันอยู่พี่น้องมันซ้อนกันอยู่ รดน้ำมันหน่อยเนาะเพราะว่ามันเยอะเกินมันไม่ไหวเนาะ ไปเดี๋ยวพาไปดู ดอกไม้หลังบ้านตรงนู้นดอกไอ้นี่แหละดอกบานชื่นนี่แหละ ปลูกเอาไว้ ปลูกเอาไว้หลังบ้าน โอ้ยค่ะกล้องเร็วก็ขอโทษพี่น้องลืมไปเมื่อกี้ <laughs> นี่สตรอเบอรี่เดี๋ยวให้ดู เนี่ยเป็นลูก เนี่ย แต่มันหวงไหลมันไม่มีไหลเนาะ เดี๋ยวไปรดในนี่ก่อน เฮ้ยฉันเอาดอกไม้มาจาก กรีกนะ สวยไหมเนี่ยฉันเก็บมาจาก ขอบปุ๋ยนะเนี่ย สวยเนาะ <laughs> พวกต้นเก่าน่ะ มันจะหมดลูกแล้วเพราะว่า เราปลูกปีนี้เราปลูก เร็วเกินเนาะ เห็นไหมฉันไปเก็บมาจากขอบปุ๋ยน่ะ สวยเนาะ แต่ว่าแตงฉันไม่สวยพี่น้องปีนี้ <laughs> เพียลง เพียลง เห็นไหมลูกงอ ปีนี้ไม่ค่อยได้หลาย ต้องรดน้ำให้รดใบให้ด้วย <laughs> พาไปดูดอกไม้ ลืม เอามันมาวางตรงนี้เลยลืมมันโดนลมพายุพัด <laughs> เก็บมาจากขอกปุ๋ยพี่น้อง หอมฉันก็แห้งแล้วนะ หอม บีทรูท ลูกไอ้เนี่ยมันน่าจะกินได้เนาะเหมือนมะเขือเลยเนาะ น่ะ ดอกก็เหมือน ลูกไอ้ มันฝรั่ง ฉันก็ทำงานกันแต่เช้าเนาะ เดี๋ยวพาไปดู ดอกไม้หลังบ้าน อย่ายาวไปไหมล่ะพี่น้องคลิป ผักตรงนู้น ฉันก็ กินไม่ทันขนาดปลูกนิดเดียวนะ ไอ้ มะเขือเทศฉันก็เก็บมาจากคอกปุ๋ยหลายอยู่พี่น้อง ตรงนี้กลางวันจะเหี่ยวนะพี่น้องเพราะว่ามันแห้งแล้งหลายเนาะ เสียงรถเขาทำงานเสียงดังเนาะ พาไปดูหลังบ้านจ้ะ ดอกรักเร่ ที่ว่า สวยๆอยู่หน้าบ้านปีที่แล้วเนี่ยพี่น้องปลูกไป2 ปีอะเนาะ มันไม่เห็นพี่น้องไม่รู้มันไปไหนที่ว่ามันไม่งอกก็ไม่ใช่นะงอกทุกหลุมแต่ว่า ปลูกหลุมหลุมหลุมหนึ่งเลยบางที่ก็สองแบบเห็นไหมนี่ งอก ทุกทุกต้นแต่ว่า <laughs> มางอกตรงนี้ งอกทุกต้นแต่ว่า ต้นนั้นไม่เห็นไม่รู้ไปไหนหรือว่าฉันเอาให้ใครหรือฉันลืมนี่ พาดลืมบับฉันพี่น้องเอ้ย ดูมันท่วมบ้านเลยเนาะ <laughs> นี่มาดูนี่นี่นี่ ฉันไม่ได้มา3 วันหรอว่าตรงนี้พี่น้องว่าอย่างใหญ่เนาะ แห้งแล้งฉันไม่รดน้ำมัน เนาะ ดอกบานชื่นก็สวยอยู่ ฉันไม่อยากมาตรงนี้เพราะอะไรพี่น้องไม่รู้หมาหรือแมวมันชอบมาขี้ใส่ จ้ะ สวยเนาะ เดี๋ยวถ่ายแยกให้พี่น้อง ถ่ายแยกให้เนาะโอ้โหลมบับแม่ ไปแหละเดี๋ยวยาวจ้ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวฉันจะถ่ายดอกไม้ให้ดูหลายๆหน้าร้อนแล้ว <laughs> จ้าสวัสดีจ้า